วันนี้เป็นวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2563 นะครับ สำหรับไผ่คู่นี้เป็นไผ่ดำชวานะครับ หรือไผ่ดำอินโด ก็คือไผ่จาวาแบล็คนะครับ คู่นี้จะจัดส่งไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอกนะครับ ไผ่ดำชวานะครับ เป็นไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกติดสวนเอาไว้นะครับ เพราะว่านอกจากเขาจะมีลำไผ่ที่สีดำนะครับ สามารถปลูกประดับเพื่อความสวยงามได้แล้วนะครับ ก็เรายังสามารถใช้ลำไม้ของเขานะครับ ในการมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือว่าในส่วนของการสร้างตัวบ้านได้นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นไผ่ที่ลำสวยและเนื้อไม้สามารถคือลำไม้นะครับลำไผ่สามารถมาใช้งานได้สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแพ็คจัดส่งสำหรับไผ่คู่นี้นะครับ ท่านที่รับไปก็แนะนำให้ไปเลี้ยงในกระถางหรือว่าลงดินปลูกแปลงปลูกเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำไว้นะครับ คือตรงจุดนี้นะครับ เมื่อเราเลี้ยงไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ให้ลำนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมีระบบรากเขาแตกออกมา ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ตอนกิ่งบริเวณจุดนี้ด้วย เราจะได้อีกหนึ่งต้นเลยทีเดียวนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันก็จะเริ่มมีรากบ้างแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากให้รากเขาออกไว เราเลี้ยงอีกสักระยะหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ แล้วค่อยตัดยอดนะครับ ตัดยอดกิ่งเหมือนกิ่งนี้นะครับ ก็ค่อยตัดยอดออก แล้วเดี๋ยวเขาจะแตก ระบบรากมันจะแตกออกมาง่ายนะครับสำหรับไผ่ตัวนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0910515839 เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โดยใช้เบอร์โทรที่ให้ไป จะเจอชื่อสวนธนภัทรสกลนคร